อ่าก็อ่าสวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินอ่า วันนี้เราอยู่ที่ต้น ฝรั่ง ไส้แดงฝรั่งไต้หวันไส้แดงอ่าสายพันธุ์หงเป่าสือนะทุกคนย้ำอีกทีว่าชื่อหงเป่าสือนะ ปกติแล้ว เอาเอาใหม่เอาใหม่เรา <laughs> จะมาตอนกิ่งพอดีว่ามาคว้านไว้คว้านไว้ได้สักประมาณสิบสี่วันแล้วนะ ก็เริ่มอ่ากิ่งเริ่มแตกเนื้อเยื่อเราก็เลยเตรียมอุปกรณ์มาอ่ามาห่อเนาะเตรียมตุ้มเตรียมอะไรมาห่อกิ่งนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยปวดหลัง <laughs> อ่ะวันนี้เรามาพูดถึงฝรั่งหงเป่าสือกันก่อนทุกคน เห็นเห็นไหมลูกข้างหลัง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี <laughs> ตัวอย่างที่ไม่ดีหักหมดเลยกิ่งเห็นไหม จริงๆแล้วเราควรจะเลือก เลือกผลไว้เนาะเหมือนเป็นพวงเป็นอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีการเก็บทิ้งเออ การเก็บทิ้งมีการให้น้ำที่สม่ำเสมอแล้วก็มีการให้ปุ๋ย แต่ปรากฏว่าเรานี้น้ำก็ประมาณลดประมาณสัปดาห์ละครั้ง <laughs> ที่จริงแล้วมันต้องอ่า สองวันครั้งหรือทุกวันได้ก็ยิ่งดีนะฝรั่งเนาะฝรั่งต้องการน้ำเยอะนะเออต้องการน้ำเยอะ แต่สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ปกติแล้วไม่ใช่ลูกอย่างนี้นะ ลูกจะแบบใหญ่อยู่เนาะสามขีดเออประมาณนี้ประมาณประมาณนี้แหละเออ เราเคยทำคลิปลงไปแล้วตอนที่เราดูแลมันดีๆ <laughs> ต้องบอกแบบนี้แต่ตอนนี้คือมันไม่ทันทุกคนมันไม่ทันก็เลยไม่ได้เก็บลูกออกอย่างที่เห็นเลยข้างหลังเห็นไหม อันนั้นก็มีแบบก็เด็ดกินไปด้วยแล้วก็โดนแบบกระแตอะไรคาบไปกินด้วยนะที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะ อันนี้ไม่มีการห่อไม่มีการอะไรคือปล่อยธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วเป็นสายพันธุ์ที่อร่อยต้องบอกทุกคนเป็นฝรั่งที่ เกือบจะไร้เม็ดเลยเนาะก็คือบางลูกไม่มีเม็ดบางลูกก็มีแค่สามถึงห้าเม็ดนะ นี่เอามาให้ดู จริงแล้วมันก็เริ่มโตเนาะ อันนี้ยังเก็บไม่ได้เนาะเริ่มขาวแล้วสีเริ่มขาวๆแล้วไม่มีการห่ออะไรเกิดขึ้นสำหรับเรา <laughs> นี่ ไม่มีการห่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเราเราเห็นไหมหักหมดแล้วเนี่ยเออ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะทุกคนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำต้องบอกแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาดูลูกที่พอกินได้เนาะ ว่าคำว่าฝรั่งไส้แดงมันเป็นยังไงเนาะ มาลงมาดูข้างล่างกันมาดูพวงนี้แล้วกัน ไปอ้วนไปถอยเลย นี่น่ากินได้ไหม เห็นลูกไหม มันเยอะเกินนะทุกคนบอกเลยว่ามันเยอะเกินนะ อย่างนอนนี่อย่างนะ เพิ่งจะขาว เห็นไหมเนี่ย ลูกพี่มากินให้ดูแล้วเนี่ย อันนี้มันลูกเล็กเออไม่เคยเห็นหงเป่าสือเม็ดเยอะขนาดนี้มาก่อนเนาะ อันนี้ถือว่าเม็ดเยอะนะทุกคน นี่กัดลูกไหนดีอุ้ยร่วงแล้วอ่ะมันหัก <coughs> กิ่งมันหักพวงนี้มันไม่น่าแบบไม่น่ารอดแล้วแหละเนี่ยมันเห็นไหมขั้วมันหลุดหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเก็บลูกนี้เอาลูกนี้น่าเก็บสุดกิ่งไม่หักด้วยแล้วก็ จริงๆแล้วมันลูกใหญ่นะต้องบอกว่ามันลูกใหญ่นะ อย่าทำตามไว้ลูกมันเยอะเกินไปอ่ะเดี๋ยวมากัดให้ดูนะครับว่ามันมาลุ้นกันว่าลูกนี้จะเม็ดเยอะไหม โอ้เป็นหนอนแล้วว่า
ทิ้ง
ไม่ให้ดูได้ไหม
ทิ้ง แมลงเจาะมันเลย
<laughs> เออ
ทิ้ง
กินไม่ได้แล้วทุกคน เอามาดูลูกนี้แล้วกัน เอาเดี๋ยวลองดูอีกลูกนึงนะ จะพาดูว่าเอ่อที่ว่าไส้แดงมันเป็นยังไงไง ขอลุ้นคนเดียว หนอน
ทิ้ง <chuckles>
ไม่ได้กินแล้วงั้นน่ะ ต้นเนี้ย เรารอไว้นานเกินไปเหรอ
เออ ไม่รู้แมลงมันเจาะมันนะ
เออ แล้วเราปกติเราไม่ได้ใช้เราไม่ฉีดยาอยู่แล้วไง ไม่ฉีดยาอยู่แล้วก็คือ เก็บแบบตามมีตามเกิด
หนอนไหม
อ่ะโอเคงั้นกินได้
<chuckles>
อ่ะ มีเม็ด ลักษณะมันจะเป็นแบบ เปลือกขอบขาวใช่ไหมแล้วก็เป็นไส้แดงข้างใน เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นสีชัดเท่าไหร่
มันมันบางสีมันจางไง
มันบางอืม ถ้าลูกโตลูกใหญ่อะมันจะเห็นชัด
ใช่ แต่จริงๆเราเรามีรีวิวลูกลูกที่ใหญ่แล้วอ่ะ แถวนี้น่าจะเป็นหนอนหมดแล้วเนี่ย
อืมติดพื้นด้วยเปล่า
พลาดแล้ว คือเราไม่มีเวลาลงมาดูไง ถ้าถ้าบุบเนี่ยหนอนชัวร์บอกเลย ได้กินแต่เมล็ดมันแหละทุกคน นี่กดดูได้เลย เรายิ่งไม่เซียนอยู่เรื่องฝรั่งปลูกแล้วก็ปล่อย ปล่อยตามมีตามเกิด เอาลองดูลูกนี้
ได้ไหม
นี่
อืม
แดงไหม อืมจริงๆแล้วลูกมันจะเต็มกำมือนะมันไม่ใช่ว่าหยุมหยิมแบบนี้ อืม
เอาต่ำลงหน่อย
ไม่โกหกเลยลูกไหนที่เป็นหนอนไม่ให้ดูกัดเองให้ดูด้วย <laughs> ว่าเราไม่ได้ฉีดยา นี่มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในนิดนึง
จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
อืมไม่เป็นไร ปกติแล้วมัน
<chuckles> ทิ้งให้หมด
อืม อืม ก็ไม่เคยเห็นมันมีเม็ดเยอะขนาดนี้เนาะ
อ่าโอเคพอดูเป็นสี
เวลาลูกต้นมันแข็งแรงนี่แบบลูกใหญ่ๆอ่ะ
อืม เนี่ยคุณ
ไม่ค่อยเห็นเม็ดเนาะ เนี่ยคำว่าไส้แดง จะเป็นแบบนี้นะคน
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวรอ รอบหน้าเดี๋ยวสัญญาว่าจะทำผลมันให้แบบดีให้สวยกว่านี้ <laughs> แล้วจะมาให้ดู เดี๋ยวเขาจะหาว่าหงเป่าสือปลอมอีกเพราะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตอนกิ่งกันดีกว่าไหม เดี๋ยวขอเตรียมตุ้มก่อน อ่ะ เรามาที่การตอนกิ่งกันดีกว่าทุกคน นี่คือกิ่งเรียวควันแล้วก็ทาเจลไว้แล้วสองสัปดาห์ก็คือสิบสี่วันนะเห็นไหมเห็นเนื้อเยื่อไหม เนื้อเยื่อมันเริ่มแตกลงมาแล้ว มันก็ไม่รู้ว่าสูตรใครสูตรมันเนาะเราก็ทำแบบนี้ทำบ้านๆน่ะทำแบบที่เราไม่ไม่ไม่ใช่ว่าบ้านๆทำแบบที่เราถนัดนะ แล้วก็พอครบสิบสี่วันเราก็เอาเจลที่เราใช้อ่ะมันเป็นเจลเร่งรากนะคุณ ใช้ผู้กันทาเห็นไหม นี่ปึ๊บ ก็ทาทาไปเห็นไหมเราที่ควันไว้ทุกกิ่งมันจะแตกเยื่อหมดแล้ว นี่ ควันแล้วก็ทิ้งไว้ให้เจลมันหมาดนะ เดี๋ยววิธีการควันเดี๋ยวเราพามาดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะกับอุปกรณ์วันนี้มันเผอิญว่ามันได้โอกาสไงมันจะลงมาห่อตุ้มก็เลย ก็เลยพามา อืม อยากให้เห็นลูกที่แข็งแรงนะแต่ว่าเราไม่ได้ทำเลย มันไม่ทันนะทุกคน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาดูกัน ก็ทาไปเรื่อยๆทาให้ครบทุกตุ้มนะ อ่าเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีค่อยมาดู ให้มันหมาดก่อน อืม ตามด้วย ตามด้วยกินไปด้วย สาเหตุที่ อืมไม่มึง สาเหตุที่ลูกไม่โตอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเราคว้านกิ่งเนาะ ใช่ไหม มันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยมันไม่แข็งแรงทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะหาโอกาสที่แบบ เอาลูกที่แข็งแรงแข็งแรงมาให้ดูแต่ถ้าใครที่รู้จักฝรั่งหงเป่าสืออยู่แล้ว
ฉันรู้ว่าลูกมันใหญ่
เออจะรู้ว่ามันลูกสวยขนาดไหนแล้วก็รสชาติอร่อยแบบไหนนะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักอาจจะบอกว่ามันกิ๊กก๊อกเพราะว่ารีวิวของเรานี่แหละ <laughs> ไม่มีโอกาสได้ทำโต๊ะเอ้ยทำลูกดีๆเลย ถ้าปีแรกๆนะ ย้อนกลับไปให้ประมาณสี่ห้าปีที่แล้วให้กลับไปดูนะคลิปตอนนั้นนะโหลูกโตลูกใหญ่
เอามา
สีสวย
เอามา
ตอนนั้นงานไม่เยอะไง เอาเราห่อแล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรก็ขุยมะพร้าวแช่น้ำกรอกใส่ ใส่ถุงสี่
คูณเจ็ด
สี่คูณเจ็ดเออสี่คูณเจ็ดนิ้วมัดจุกแค่นี้อันนี้แช่น้ำด้วยนะไม่แช่น้ำจะไม่มันจะไม่ฉ่ำขนาดนี้นะ ใครตอนยังไงเราไม่รู้นะอันนี้วิธีของเราเนาะ ก็ เราจะกรีดจากข้างบนลงมานี่แล้วเหลือให้ให้ความชื้นมันมากองอยู่ที่ที่ที่ก้นถุงนิดนึง ก็แหวกแหวก แหวกเหมือนแหวกผมอ่าหน้าม้า แหวกแหวกเอากิ๊บหนีบอะไรประมาณนั้น ก็มัดมัดไปเลย วิธีเราอินดี้สุดแหละตอน ตอนทุกอย่างให้มันเป็นแบบนี้นะรัดที่ด้านบนก่อน วิธีการตอนคือสังเกตว่าสะเดาอะไรที่เราพาตอนตะขบยักษ์ ที่เราพาตอนก็จะตอนใช้วิธีตอนแบบเดียวกันหมดเลยแหละ คล้ายๆกันผักหวานป่าก็เหมือนกัน ถ้าใครเชือกสั้นไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
อันนี้มันแน่นหน่อยทุกคนเป็นหน้าแล้งถ้าหน้าฝนนี่จะมักง่ายกว่านี้เยอะ บอกเลยว่าหน้าแล้งนี่มันอันตราย ถ้าตุ้มเราไม่แห้ง เอ้ยถ้าตุ้มเราไม่ชื้นมันไม่ออกรากอะไรวะเนี่ยโตดไปหมด แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะส่วนตัวแล้วคือทำแบบนี้นะไม่รู้ว่ามันไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงแต่ทำมาตลอดคือจะ หน้าแล้งเนี่ยจะหงายตุ้มขึ้น เพราะเวลาลดน้ำมันจะลดตุ้มด้วย เออมันจะทำให้มันออกราก ก็เป็นวิธีการ หลายๆคนบอกว่าแบบหลายๆคนคือแบบหน้าแล้งมันตอนยากไม่ติดอะไรอย่างนี้แต่เราก็พยายามเนาะพยายามก็ใช้เวลานานขึ้น อ่าวิธีก็จะลำบากยากเย็นมากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ทำให้มันได้นะอ่าโอเคเดี๋ยวเรา ก็จะห่ออ๋อแล้วก็ คือไม่ต้องสั่งซื้ออย่าเพิ่งสั่งซื้อมาที่เรามาห่อเนี่ยเพราะว่ามีลูกค้าสั่งมาสามสิบกิ่งนะสามสิบกิ่งเราก็เลย อ่าพยายามคัดเฟ้นเอาแต่แบบกิ่งใหญ่ๆมันนั่นแหละ ก็ไม่รู้มันไม่มีเราไม่ได้ตอนกระดงนะคนเอากิ่งแบบนี้เลยเดี๋ยวเยื่อแตกมันจะเป็นต้นไปเลย เราตอนไปปลูกแบบไหนเราก็ตอนให้ลูกค้าแบบนั้นเนี่ยเห็นไหมนี่มันจะเป็นลักษณะต้นแบบนี้ ก็คือ สามสิบตุ้มวันนี้ที่เราจะห่อเนี่ย มีลูกค้าจองมาแล้วมีมีเจ้าของแล้วพูดง่ายๆแต่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวก็ ลองสอบถามมาดูแล้วกันถ้าจะอีกนานนะเผื่อจะได้มาคว้านอีกรอบหนึ่งเรา มันมันวนมาไม่ได้งานมันเยอะทุกคนดูส่วนองค์ส่วนอ้อยเต็มไปหมดข้างหลังปนกันไปหมด มันเยอะจริงๆงานนะตอนนี้หญ้าและท่วมหัวเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูฝรั่งหงเป่าสือมาดูตอนกิ่งไม่ใช่ตอนกิ่งมาห่อตุ้มเนาะเพราะว่าเราคว้านนะเราคว้านมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็นั่นแหละคุยสัพเพเหระตอนเช้าๆทุกคนตอนเช้ามากเลยตอนนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนใครสนใจก็ สั่งจองไว้อาจจะได้ปีหน้า <laughs> หาซื้อที่อื่นก็ได้ทุกคนไม่ไม่ว่ากันเนาะก็เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเรามีอยู่ประมาณสิบต้นสิบกว่าสิบต้นแล้วเนาะหงเป่าสือนี่เนาะปลูกเพราะว่าชอบ แล้วก็มันอร่อยดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบขอพาไปดูลูกต้นนั้นก่อนลูกต้นนั้นมันจะดีกว่าต้นนี้ <laughs> อ่ะเบรกแป๊บนึงไปไปไปดูเออเออเดี๋ยวคิดแป๊บนึงเดี๋ยวไปดู อ่ะมาดูที่ต้นนี้ นี่ ลูกมันก็จะใหญ่กว่ากันขึ้นมาอีกนิดนึงนี่ ไม่ห่อนะทุกคนขี้เกียจเดี๋ยวแมงวันทองก็จัดการ <laughs> เราใส่ขี้เกียจเห็นไหมนี่ ลูกมันก็จะดูใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ยังแบบเห็นไหมยังยังไม่เน่ายังไม่ใกล้เน่านะ นี่ ประมาณนี้แหละ แต่ขาดน้ำทุกคนเป็นฝรั่งขาดน้ำฝรั่งขาดน้ำอาการก็จะประมาณนี้ลูกแหละนี่เหมือนแค่แค่กันแกนเห็นไหมจริงแล้วมันต้องสองวันครั้งนะฝรั่งก็ค่อนข้างใช้น้ำมากทุกคน ก็มีอีกต้นนึงก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าได้ลูกใหญ่ๆเมื่อไหร่ที่เราทำแบบเนี่ยต้นที่เราปลูกใหม่อะ เราจะทำได้นะนี่มันต้นแบบคุณพ่อคุณแม่มัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้พามาดูฝรั่งหงเป่าสือเท่านี้แล้วทุกคน ขอไปกินข้าวเช้าก่อนบ๊ายบาย